แล้วพอโตขึ้นเนี่ย เราต้องดูแลพ่อแม่ไหม
ต้องครับ เพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงเราจนเราใหญ่ ต้องเลี้ยงพ่อแม่หาเงินให้พ่อแม่
อันนี้พ่อแม่บอกเราไหมหรือเรารู้สึก
คิดเอง
กาโต้กาโต้คิดว่าโตขึ้นกาโต้อยากจะทำอะไรให้พ่อแม่ครับ
อยากให้พ่อแม่พักผ่อนอยู่บ้าน
แล้วกาโต้จะทำอะไรลูก
ดูแลพ่อแม่
เชอเบลล่ะลูก
อยากให้พ่อแม่มีความสุขกับหนู แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
แล้วมื้อนั้นใครเลี้ยงลูก
ก็หนูพ่อแม่หารกันค่ะ
<laughs> คือตอนนั้นหนูมีเงินเดือนแล้วก็ช่วยพ่อแม่หารพ่อแม่ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงหนูใช่ไหมคะอายุเท่าไหร่ถึงคิดว่าจะเลี้ยงพ่อแม่ได้สักมื้อลูก
อายุสักสี่สิบกว่าๆ
สี่สิบกว่า บอกให้พ่อแม่รอนะ
ไม่ได้พาไปกินอะไรแต่ว่าสร้างบ้านให้พ่อแม่
โอ้สร้างบ้านเลยใช่ไหมเคยบอกพ่อแม่ไหมว่าโตขึ้นจะสร้างบ้านให้แม่
เคยครับ
แล้วพ่อกับแม่ว่าไงลูก
สาธุให้มันเป็นจริงเถอะ
<laughs> นี่เขาดีใจนะเขาดีใจคำว่าสาธุคือเขาขอให้สิ่งที่หนูพูดอ่ะเป็นจริงเพราะเขารู้สึกดีใจที่ไมเนอร์พูดแบบนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเกิดทีหลังฟังหนูหน่อยได้ทาง YouTube Superjeew Official และ Podcast ทั้ง YouTube Podcast Spotify และ Apple Podcast นะครับ